มากันที่มาตรการช่วยเหลือทางด้านการเงินกันบ้างนะครับ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยออกเป็นมาตรการ สาม แพ็ค สาม ชุดใหญ่มาเลยนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมไปถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งที่อยู่ในระดับพื้นที่และผ่านสถาบันทางการเงินของรัฐนะครับ โดยนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาโดยแบ่งออกเป็นมาตรการที่หนึ่งนะครับก็คือมาตรการในระดับพื้นที่ซึ่งประกอบด้วยการขยายวงเงินทดลองราชการจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาท พร้อมพิจารณาขยายเพิ่มหากไม่เพียงพอ เพื่อให้จังหวัดสามารถบริหารจัดการได้อย่างคล่องตัว และตอบโจทย์ความต้องการ อำนวยความสะดวกการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เกี่ยวข้องกับภารกิจด้านความมั่นคงเพื่อความรวดเร็ว เตรียมสินเชื่อช่วยเหลือประชาชนผ่านธนาคารของรัฐนะครับอย่างเช่นธกสเพื่อเสริมสภาพคล่องแก่เกษตรกร รวมถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำหรือว่า soft loan สำหรับผู้ได้รับความเสียหายด้วยนะครับมาตรการต่อมาก็คือมาตรการด้านภาษี เลื่อนเวลายื่นแบบและการชำระภาษีนะครับได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีหักณที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะ และอากรสแตมป์จากเดิมนะครับที่ต้องชำระในระหว่างวันที่ที่ต้องยื่นแบบในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เลื่อนไปเป็นภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถหักลดหย่อนค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจากความเสียหายได้ตามจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และสำหรับยานพาหนะไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ
มาตรการที่สามนะคะเป็นมาตรการจากสถาบันการเงินของรัฐค่ะประกอบด้วยธนาคารออมสินนะคะก็จะมีหลายมาตรการออกมาอย่างเช่นพักชำระเงินต้นให้กับลูกหนี้จนถึงงวดเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้นะคะและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยบางส่วนนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีหลักประกันวงเงิน สองหมื่น บาทต่อรายค่ะต่อมานะคะเป็นมาตรการจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสอย่างเช่นสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ผ่อนสามปีนะคะปลอดดอกเบี้ยหกเดือนนะคะดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสอย่างเช่นมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งกรณีบ้านเสียหายทั้งหลังหรือได้รับบาดเจ็บนะคะมีอาการทุพพลภาพหรือว่าเสียชีวิตนะคะหรือว่าเป็นการกู้สร้างบ้านใหม่ค่ะ
ของธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี D Bank พักชำระเงินต้น ลดค่างวดขยายเวลาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและสินเชื่อ Refinance ของ เอส เอ็ม อี นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank ขยายเวลาชำระหนี้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ลดดอกเบี้ยสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มวงเงินชั่วคราว หนึ่ง ปีสูงสุด สามสิบ ล้านบาท ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank นะครับอย่างเช่นมาตรการพักชำระเงินต้นและกำไรสูงสุด หก เดือน ขยายได้อีก หก เดือน สินเชื่อเพื่อซ่อมแซมบ้านและสินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยนะครับก็มีโครงการอย่างเช่นโครงการ พี จี เอส สิบเอ็ด เอส เอ็ม อี ยั่งยืนค้ำประกันรายละ ศูนย์จุดห้า ถึง สิบ ล้านบาทนะครับสูงสุด เจ็ด ปี ยกเว้นค่าธรรมเนียม สาม ปีแรกเป็นต้นครับ